สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ ตัวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ตัวใหม่ของ AXON นะครับผมตัวนี้จะเป็น แบบ Full Touch Screen นะครับ โอเคนะครับเปิดมาตัวเครื่องจะลักษณะหน้าตาประมาณนี้นะครับวิธีการเปิดปิดเครื่องให้กดปุ่มขวามือบนนะครับ ในการกดนะครับว่าแบบเรายืนยันว่าจะเปิดเครื่องหรือปิดเครื่องอ่ะเดี๋ยวผมปิดเครื่องให้ดูก่อนนะครับ โอเค ครับในตัวกล่องนะครับมันก็จะ มีคู่มือภาษาอังกฤษพร้อมภาษาไทยนะครับจะอยู่ สองฝั่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้สายชาร์จจะเป็นแบบแม่เหล็กนะครับหรือว่า แมกเนติกนั่นเองนะครับวิธีการใช้งานนะครับก็ มาถึงเมื่อเราได้รับเครื่องแล้วครับก็แนะนำให้เรา นำไปชาร์จก่อนนะครับ ถ้าเกิด ส่วนนี้วิธีการ ติดนะครับก็คือติดลงไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันผลักกันอย่างนี้ก็คือเราติดผิดฝั่งนะครับก็ให้เรากลับ สายอย่างนี้นะครับ อ่ะ ถ้าเนี้ยนะครับก็คือถูกฝั่งแล้วนะครับแล้วก็เอาไปใช้กับอะแดปเตอร์มือถือได้เลย นะครับลักษณะประมาณนี้นะครับโอเคต่อมานะครับวิธีการเชื่อมต่อนะครับก็ขั้นแรกให้เรากด เปิดเครื่องก่อนนะครับขวามือด้านบน กดค้าง โอเคอันนี้คือนาฬิกานะครับ อ่ะอันนี้ก็คือตัวเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อมาก็คือเราต้องโหลดแอปพลิเคชันนะครับผม ที่ชื่อว่า เอ ดี โอ อาร์ ครับ Adore Health นะครับตัวนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเปิดใน Play Store ให้ดูนะครับ อ่ะลักษณะแอปก็คือจะเป็นแอปนี้นะครับผมสามารถโหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store นะครับ จากนั้นก็ ก่อนที่เราจะ เชื่อมต่อก็สามารถเปิดแอปเข้าไปได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมขออนุญาตอัปเดตแอปพลิเคชันสักครู่หนึ่งนะครับก่อนที่จะ เริ่มการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายปุ่มก่อนละกันนะครับผมตัวปุ่มด้านบนนะครับใช้เป็นปุ่มกลับนะครับอย่างเช่นเราปัดไปที่อื่นแล้วเราอยากจะกลับหน้าแรกก็ให้กดกลับนะครับส่วนปุ่มด้านล่างจะเป็นวัดอุณหภูมิของร่างกายนะครับ อ่ะมันก็จะเป็นอุณหภูมิร่างกายเฉลี่ยของทั้งวันมาแล้วก็อุณหภูมิร่างกายล่าสุดที่เขาวัดได้นะครับ จะโชว์ลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อเราใส่สวมใส่ไปสักพักหนึ่งจะเป็นกราฟเส้นตรงนะครับจะขึ้นอยู่นะครับ ทีนี้ผมจะกลับก็กดลักษณะแบบนี้โอเค เดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อตัว นาฬิกากันนะครับผมขั้นแรกก็เปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับลักษณะแบบนี้ นะครับ เมื่อเราเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมาแล้วให้เรามาที่คำว่าเครื่องนะครับ จากนั้นมาที่ด้านบนนะครับ ก็คือคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับผม ตอนนี้ผมได้ปิดตำแหน่งอยู่นะครับ ก็อย่าลืมเปิดตำแหน่งด้วยนะครับผม Location เองนะครับ โอเคนะครับ อนุญาตเรียบร้อย อันนี้เราก็จะต้องรอตัวเครื่องนะครับ ค้นหาอุปกรณ์นะครับผม อ่ะ ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น เอ็ม ที บี นะครับ ศูนย์ สาม สาม ที นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็ให้กดเชื่อมต่อได้เลย โอเค เมื่อเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะขึ้นสถานะแบตเตอรี่ขึ้นมานะครับ ว่าตอนนี้มีแบตอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เวลาเราจะเข้าตั้งค่าตัวเครื่องก็ให้แตะเข้าไปที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นข้อมูลทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับผม วิธีการตั้งค่าก็จะมีอ่าอย่างเช่นคำว่าดูใบหน้านะครับ ก็คือตัวเปลี่ยนภาพ background นั่นเองนะครับ สามารถเปลี่ยนได้ทั้งห้าหน้าเลยนะครับ ว่าเราอยากจะเปลี่ยนหน้าไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำตัวอย่างให้ดูแล้วกัน สมมุติผมต้องการภาพนี้นะครับ แล้วผมจะต้องการเอาไปแทนภาพที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือมีห้าหน้าเราสามารถเลือกแทนได้ทุกหน้าเลยนะครับ อย่างเช่น หน้าแรกผมจะแทนด้วยรูปนี้นะครับ ผมก็จะกดส่งไปนะครับ ง่ายๆเท่านี้นี่เองนะครับ ส่วนอันนี้คือภาพที่มีอยู่ในเครื่องเรานะครับ โอเค ต่อมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นการเตือนนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นการเตือนดื่มน้ำนะครับ อันบนน่าจะเป็นเอ่อเตือนการนั่งนานนะครับ สามารถตั้งได้นะครับ ช่วงเวลานะครับ ที่เราต้องการให้เขาเตือนนะครับต่อมานะครับ ก็จะมีเป้าหมายของน้ำหนักที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นเราอยากจะหนักเท่าไหร่ในวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สามารถเซตได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของความตึงเครียดนะครับผม อันนี้สามารถเซตให้เราทำสมาธิได้นะครับ ในตัวนาฬิกา ต่อมานะครับ ก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจนะครับผม สามารถตั้งค่าได้เหมือนกันนะครับ อีกอันนึงก็คือเรื่องของรอบเดือนนะครับ อันนี้คุณผู้หญิงสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นนาฬิกาปลุกนะครับ สามารถตั้งค่าได้จากหน้านี้ได้เลย ต่อมาจะเป็นโหมดห้ามรบกวนนะครับ เราไม่ต้องการให้นาฬิกาแจ้งเตือนช่วงไหนสามารถเซตได้ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้จะน่าจะเป็นฟังก์ชันถ่ายรูปนะครับผม นี่นะครับ ฟังก์ชันถ่ายรูป เราสามารถกดปุ๊บ อ่ะ มือถือก็จะถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ลักษณะประมาณนี้ ต่อมาก็จะเป็นรูปแบบการเคลื่อนไหวนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นพวกชนิดกีฬาที่เราต้องการที่จะใส่เข้าไปในด้านบนนะครับ ผมสามารถทำได้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตั้งค่าหน้าจอก็จะมีเอ่อ เช่นอันแรกนะครับก็เป็นระดับความสว่างนะครับผมสามารถตั้งได้อยู่ประมาณหกระดับนะครับ ตั้งค่าจากตรงนี้ได้เลย อย่างเช่นผมจะตั้งเป็นระดับห้าก็กดแน่นอน ต่อมาระยะความสว่างของหน้าจอนะครับ สามารถตั้งได้นะครับห้าวิ สิบวิ ยี่สิบวิ สามารถตั้งได้นะครับผมสมมุติผมจะตั้งเป็นสิบวิผมกดแน่นอน ต่อมานะครับ การแสดงผลตลอดเวลาอันนี้เราต้องการไหมถ้าเกิดไม่ต้องการก็ปิดนะครับ แล้วก็ ยกข้อมือหน้าจอปลุกก็คือหมายความว่ายกข้อมือแล้ว ตัวนาฬิกานะครับจะติด หน้าจอขึ้นมาเองออโต้นะครับ อันนี้สามารถเลือกช่วงเวลาได้นะครับผม กดกลับมานะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนข้อมูลนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกแอปพลิเคชันได้นะครับ ว่าแอปพลิเคชันไหนนะครับที่เราจะต้องการให้ตัวนาฬิกาครับแจ้งเตือนออกมานะครับ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันค้นหาโทรศัพท์มือถือ sync เวลานะครับ แล้วก็อันนี้ระบบ สิบสอง ชั่วโมงกับ ระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมถ้าเกิดใครชอบ เอ เอ็ม พี เอ็ม ก็สามารถกดติ๊กเปิดตรงนี้ได้นะครับ ต่อมาคืนค่าโรงงานแล้วก็อัปเกรดเฟิร์มแวร์ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือจะเป็นการลบ นาฬิกาออก เลิกผูกนาฬิกากับตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับ โอเค อันนี้ก็คือจะเกี่ยวกับตัวนาฬิกาทั้งหมดนะครับผมต่อมานะครับ เราจะมาที่ฟังก์ชันสุขภาพ ก็คือจะเป็นภาพรวมของ นาฬิกาเรือนนี้นะครับ ว่าเรามีเป้าหมายอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วันนี้อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่ อัตราการเต้นหัวใจเป็นไง เมื่อคืนนอนเป็นยังไงได้บ้างนะครับ เราดื่มน้ำไปเท่าไหร่แล้วนะครับผม เป้าหมายของเราคืออะไร นะครับ ก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี Data ของเมื่อวานด้วยนะครับ ว่าเมื่อวานเราทำกิจกรรมไปประมาณไหนนะครับ ต่อมาหน้าที่สองนะครับ หน้าที่สองจะเป็นฟังก์ชันของกีฬานะครับผม ตัวนี้เราสามารถ กดแล้ว go ได้เลยนะครับ ก็คือตัวนาฬิกาจะลิงก์กับแอปพลิเคชันนะครับ ในการจับตำแหน่งของเรานั่นเอง ส่วนหน้าสุดท้ายนะครับ จะเป็นเรื่องของ การตั้งค่า ทั่วไปของแอปพลิเคชันนะครับ อย่างเช่นเราจะตั้งข้อมูลของฉัน อย่างเช่น จำนวนก้าวเป้าหมายระยะทางนะครับ การเผาผลาญแคลอรี่ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการนะครับ เราสามารถมาเซตค่าได้ในหน้าพวกนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะมีตั้งค่าธีมด้วยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นของแอปพลิเคชันแล้วนะครับ จะไม่ได้เกี่ยวกับตัว นาฬิกานั่นเอง นะครับ ต่อมาก็ตั้งค่าก็จะมีเรื่องของล้าง cache แล้วก็ตั้งค่าหน่วยนะครับผม ก็จะมีหน่วยเมตริกนะครับ หรือว่าเป็นหน่วยฟุตไมล์อะไรอย่างนี้นะครับ สามารถตั้งค่าได้ โอเคครับ สำหรับแอปพลิเคชันนะครับ จะมีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ ต่อมานะครับ เรื่องของตัวนาฬิกานะครับผม ตัวนาฬิกานะครับ วิธีการใช้งานก็จะเป็นตามคู่มือเลยนะครับ ก็จะมีปัดขึ้นปัดลง ปัดซ้ายปัดขวานะครับ ปัดขึ้นลงจะเป็นการเปลี่ยนหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับผม นะครับ สามารถทำอย่างนี้ได้ ปัดซ้ายจะเป็นตั้งค่าด่วนนะครับ อันแรกจะเป็นเรื่องของปรับความสว่างนั่นเองนะครับ จะปรับได้ทั้งหมด หก ระดับนะครับ จะเห็นว่ามันมี ห้า ขีดนะครับ แต่จริงๆ ก็คือเวลาเราลดแสงต่ำสุดเนี่ย มันจะไม่มีขีดด้วยนะครับผม ก็คืออันนี้ต่ำสุดเลยนะครับ ก็คือจะทั้งหมด หก ระดับนั่นเอง อ่ะ ประมาณนี้ครับ ตั้งเสร็จก็กดออก ต่อมานะครับ ก็จะมีตั้งค่าการสั่นนะครับ ส่วนนี้ควบคุมเพลงนะครับผม อ่ะ กดปัดซ้ายเพื่อจะออกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลตัวเครื่อง แล้วก็ปิดเครื่อง ตัวนี้ เอ่อ แสดงสถานะการเชื่อมต่อกับมือถือ แล้วก็ตัวด้านซ้ายนะครับ จะเป็นสถานะแบตนั่นเองนะครับ โอเค ปัดมาทางขวานะครับ ก็จะเป็นหน้าเมนูรวมนะครับผม อ่ะ นะครับ จะมี เอ่อ กิจกรรมที่เราต้องการนะครับ ความดันเลือดอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อัตราการเต้นของหัวใจนะครับ อุณหภูมิสภาพอากาศนะครับ การเล่นเพลงสถิตินะครับ อ่า นะครับ สามารถเลื่อนได้อยู่ประมาณ น่าจะสักประมาณสี่หน้านะครับผม สามหน้าประมาณนี้นะครับ แอป คิว อาร์ Code นะครับ ผมปรับความสว่างอะไรอย่างนี้ นาฬิกาจับเวลานะครับ ส่วนเมนูตั้งค่าก็จะเข้า เข้า เข้าได้จากเมนูตรงนี้นะครับ ก็จะมีตั้งค่าระยะความสว่างของหน้าจอนะครับ มี ห้า วิ สิบ วินะครับ ห้า วิ สิบ วิ ยี่สิบ วิ ต่อมาก็จะเป็นเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ ตัวพื้นหลังของตัวนาฬิกานะครับ จะเปลี่ยนได้อยู่ประมาณ สาม แบบ ก็คือพื้นหลังในเมนูนะครับ จะไม่ได้เป็นภาพในหน้าจอหลักนะครับ จะไม่เกี่ยวกันนะครับ อ่ะ พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ต่อมาตั้งค่าภาษานะครับ ก็จะมีภาษาให้เราเลือกนะครับ แล้วก็มีสัมผัสนะครับ การสัมผัสนะครับ อ่ะ ถ้าเกิดเราอยากจะปิดระบบสัมผัสสามารถทำได้นะครับผม อีกอันนึงนะครับ ก็จะเป็นการเรียกคืนการตั้งค่าจากโรงงานนะครับ จะมีคร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับเมนูในนาฬิกานะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับนาฬิกาตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว Full Touch Screen นะครับ ผมสามารถสัมผัสซ้ายสัมผัสขวาได้นะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ